สวัสดีครับ ผมวาวานะครับ อยู่กับ DayZ ปิง120 อีกคนหนึ่งชื่อกูบอส ซิลส์จ้างแม่งอะ ก็วันนี้ก็มาเล่น DayZ นะครับ เมื่อกี้เพิ่งหลุดโดนคลิกนะครับ โดน Battle Eye คลิกเพราะว่า อะไรก็ไม่รู้ ก็ ว่างแล้วก็เลยมาเล่นให้ดูนะ สถานการณ์ปัจจุบันแย่มากนะครับ เพราะว่าตอนแรกอยู่เมืองชโนรัส แล้ว ของก็โอเคแล้วแหละ กำลังวิ่งออกปุ๊บ ก็เปิดแผนที่ดูว่ากำลังจะไปไหน แต่บังเอิญว่าไม่ได้ใส่หูฟัง ก็ไม่รู้ว่าโดนซอมบี้ตีอยู่ ปัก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  พอเปิดมาทีอ้าวเวรแล้วเลือดลดกระจุยนะครับ ด้วยความที่ตื่นเต้นและตกใจก็พยายามวิ่งหนีแล้วก็ยิงก็ แม็กก็เกือบหมดนะครับ ใช้มาคารอฟยิงนะครับ มี AK แล้วใช้มาคารอฟยิง ก็มันตื่นเต้นนะครับ ก็เลือดก็เหลือน้อย ตอนนี้ก็เลยต้องกลับมาเชเนรัสเพื่อ หาอาหารนะครับ ข้างหน้ามีซอมบี้อยู่ แต่ตอนนี้เนี่ยโซ่เหลืองขึ้นนะครับ น่าจะโดนเตะเพราะว่า ปิงสูง ตอนนี้ก็ ไม่แหลกนะ ปิงสูงแต่ไม่แหลกทำไม หมายความว่ายังไง คือเข้าใจแล้วว่าที่แหลกเป็นเพราะ ความผิดพลาดของคอมพิวเตอร์ของผมเองนะครับ สำหรับอินเทอร์เน็ตไม่เท่าไหร่ เพราะตอนนี้อัพคลิปอยู่ด้วยนะฮะ ใจทำด้วยอะไร กำลังอัพคลิปวอร์ซี2คลิปนะครับ ตอนนี้ก็รอมันโหลด ไม่ตั้งเวลาเลย ตอนนี้ 8:30 นะครับ ก็ 9 โมงเนอะ 9:00 ไม่ใช่ โอ้โห นาฬิกาอะไรตีกับร้อยนะครับ 9:10 นะ โอเค ก็ รอโหลดมันก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว หิวข้าวอ่ะตอนเนี้ย แต่ตอนช่วงนี้จะลดน้ำหนักให้ได้นะครับ ก็ สู้ๆ เดี๋ยวค่อยกินนะครับ ล่าสุดคือโดนเตะแล้วก็ซอมบี้อยู่ข้างหน้านะครับ ซอมบี้เกิดในบ้านนะครับ เกิดในบ้านเห็นเลยนะ เข้าไปแล้วจ้าเอ๋มาก ดังนั้นเวลาเข้าไปเดี๋ยวนี้ก็ต้องระวังนิดนึงครับ บางตัวก็เกิดตรงประตูบ้านอ่ะ เหมือนกำลังจะเดินออกมาจากบ้านอะไรเงี้ย คือถ้าเราอยู่ในบ้านเราจะไม่โดน ก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ ได้ยินเสียงซอมบี้มาก่อนเลยอ่ะ โดนตีไม่ได้แล้วนะ โอเคนะครับ เนี่ยครับ จากแต่ก่อนนี่คือจอขาวเลยนะครับ โดนทารุณกรรมด้วยความรวดเร็ว ด้วยความโหดร้ายนะครับ อันนี้มันมีอะไรกินไหมอะ ตอนนี้ก็พยายามหาของกินอย่างเดียว อุ้ย ไอกระป๋องเขียวนี่มันกินได้เยอะนะ เพิ่มได้เยอะนะครับ ดูซ้ายขวาก่อน ซอมบี้ชอบวาร์ปนะ มาอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ย ดูขึ้นเลือด นี่นะ ขึ้นแล้วมีลูกศรสีขาวนะครับ ดูกินกระป๋องเขียวดู อ้าว อุตส่าห์คุยเขาไว้เยอะ อ้าว อุตส่าห์คุยเขาไว้นะครับ ไม่เป็นไรนะ ไม่โกรธนะ ปล่องนี้มีอะไรมั่งเนี่ย คลิกขวาได้ไหมอะ Eat food เอ้า มันมีอาหารด้วยนะครับ ไม่เคยรู้ กินแล้วตายหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ You can eat unknown กิน unknown ไปแล้วนะ ทำไมพี่เขามานอนอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มี ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เห็นว่า ไม่ แอดมินนะครับ ไม่ได้รีเซิร์ฟเวอร์ ดังนั้นของก็จะไม่เกิดนะครับ ซึ่ง ผมไม่มีปัญหา เพราะผมอยู่เมืองใหญ่ใช่ไหม มันก็โอเคแหละ ทรัพยากร พอประทังชีวิตไปได้แหละ ถ้าไม่ฉุกเฉิน โอ้ยจะไม่ขีดเหรอ เนว เนวนี่แสดงว่าต้องมีเนวกันอะ เนี่ย แล้วก็ผมเจอ brick ด้วยนะ brick ก้อน brick คือ อิฐนะครับ สร้างบ้านได้เหรอ ยังไม่เคยเล่นออลินนะครับ นี่ brick ออลินหรือ origin brick นะ เอาน่าจะเอาไปปากระจก ลองวันเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็คือว่าไป โรงพยาบาลมานะครับ แล้วก็ ประตูโรงพยาบาลเนี่ย กดไป AK เนี่ย แม็กหนึ่ง แล้วก็มาคาร์ลอฟอีกแม็กกว่าจะแตก ทำไมมันเป็นเช่นนั้นก็ไม่รู้นะครับ โอเค อันนี้มีอันโนอีกหนึ่งกระป๋อง เฮ้ยมันเพิ่งเกิดนี่ใช่ไหม แล้วใครบอกว่าของไม่เกิด มัวแล้วเธอ ตอนนี้ผมก็ต้องกินไปเรื่อยๆ กินไปจนกว่าเลือดจะเต็มนะครับ แต่ตอนนี้กระตุกนิดนึง โอ้โห เพลงยังกระตุกเลย ตอนนี้คือกระตุกนะครับ กินนมนะครับ นมกระป๋อง กินนมแต่อาหารเพิ่มนะ น้ำไม่เพิ่ม เริ่มแล้ว ให้มันเขียวกว่านี้สักนิดนึง คือ DayZ มันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ คุณอาจจะโดนซอมบี้ตบทีเดียวแล้วตายเลยก็ได้ โดนตบแล้วก็ช็อกหรือว่า ขาหักอะไรเงี้ย สิ่งที่น่ากลัวกว่าซอมบี้ก็คนนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยเห็นไหม เจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็ปิดคลิปเลย ไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยวเจออีก เลือดก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวถ้าคลิปต่อไปก็คงจะ ตอนนี้คันจมูก จะจามอีกแล้ว เทปไหนไม่รู้จามไปทีน่าเกลียดมาก ก็ เดี๋ยววันไหน จะมาเล่น โอ้ยอยากให้หายหลุดจังเลย เล่น WarZ ก็หลุดบ่อย DayZ ก็หลุดบ่อย แต่ DayZ นี่น่าจะ อาจจะเป็นเพราะปิงนะครับ เพราะถ้าไม่ได้อัดคลิปก็เล่นได้ปกตินะ แต่นี่หลุด2ทีแล้ว DayZ ดีหน่อยนะครับ คือถ้ามันหลุดก็มันก็หลุดอยู่กับที่มันไม่ได้ไปไหนนะ นี่นะครับ 1.8 นะจ๊ะ โอเค สั้นๆแล้วกัน Accident เนาะ สุดวิสัย บ๊ายบาย เจอกันนะครับ ผมวาวา ชอบกดไลค์นะครับ แอดแฟนเพจมัน เอ๊ะ แอดเพจ Facebook นะครับ ยังไม่ได้เป็นแฟนเพจนะ WaWano1st นะครับ ทำคลิปไว้ให้แล้วไปดูก็ได้นะครับ Subscribe ก็ได้นะครับ มีอยากเล่นเกมอะไร อยากให้เล่นเกมอะไรให้ดู อยากให้ทำอะไรอีก มีอะไรสงสัยไปถามใน Facebook ได้นะครับ ก็โอเค มีน้องๆเข้ามาทักทายหลายคนแล้ว ก็ดีนะครับ มีความสุข ตอนนี้ Subscribe ก็ 122 คนแล้ว รู้สึกดีเนาะ ใน คนอื่นเขา subscribe เป็นหมื่นเรา120เราก็รู้สึกดีแล้ว คือความสามารถเราก็ไม่ได้เยอะนะครับ มีคน subscribe แค่นี้โอเค ปิดคลิปแล้ว บ๊ายบาย หลับฝันดีทุกคน สวัสดีครับ